สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก่อนที่เราจะมารับชมนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานั่นก็คือ พี่ต๋องร้อยเอ็ดนะครับที่มอบวัตถุมงคลองค์นี้มาให้กระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทท่านก็โทรติดต่อที่พี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ พี่ต๋องร้อยเอ็ดก็จะมีทุกรุ่นนะครับที่เป็นวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทลองโทรสอบถามดูนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอนำเสนอรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล 78 ปีขององค์หลวงปู่นะครับนี่ก็เป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดงที่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 999 องค์ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น แง่มุมต่างๆนะครับของเหรียญวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าขอบตัดนะครับก็จะมีให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป็นรายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคลในรุ่นนี้เนื้อนี้นะครับซึ่งเป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับจำนวนการสร้างก็แค่ 999 องค์เท่านั้นนะครับ ในรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลขององค์หลวงปู่นะครับ ก็จะมีรายละเอียดเนื้อต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ เนื้อทองคำสร้าง 78 องค์เนื้อเงินหน้ากากทองคำสร้าง 199 องค์เนื้อเงินนำฤกษ์สร้าง 199 องค์เนื้อตะกั่วนำฤกษ์สร้าง 199 องค์เนื้อเงินลงยาแดงสร้าง 699 องค์ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินสร้าง 699 องค์เนื้อเงินลงยาเหลืองสร้าง 699 องค์เนื้อเงินสร้าง 999 องค์ เนื้อนวโลหะสร้าง 2,999 องค์เนื้อฝาบาทลงยาแดงสร้าง 999 องค์ เนื้อชนวนนำฤกษ์ต่อ 9 รอบสร้าง 999 องค์เนื้อฝาบาทสร้าง 2,999 องค์เนื้อ ทองแดงผิวรุ้งสร้าง 15,999 องค์ล็อกเก็ตฉากทองคำแท้ตะกรุดทองคำคู่เงินสร้าง 299 องค์และก็ล็อกเก็ต ฉากขาวงาตะกรุดเงินสร้าง 1,999 องค์และก็สุดท้ายนะครับเนื้อแจกทานสร้าง 2,999 องค์ ในคลิปนี้นะครับเราก็มีโอกาสนำเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 999 องค์นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับในเนื้อนี้นะครับก็มีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังขอบตัดนะครับ เส้นขนแมวบนพื้นเหรียญนะครับให้ท่านสังเกตแล้วก็จดจำให้ดีๆนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าจะได้ใช้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมีให้ทุกท่านได้รับชมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังขอบตัด นะครับพื้นเหรียญนะครับให้ทุกท่านได้สังเกตให้ดีจำให้แม่นๆถ้ายังจำไม่ได้ก็ใช้คลิปวิดีโอนี้ เป็นคู่มือในการตัดสินใจเช่าหาบูชาในอนาคตนะครับที่เป็นวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันทุกรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นขอบตัดนะครับขอบตัดของเนื้อนี้นะครับก็คือเนื้อฝาบาทลงยาแดงนะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอยากให้พวกเราได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรุ่นไหนนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับก็ฝากทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับพวกเราก็จะนำวัตถุมงคลของ องค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำ นี่ก็เป็นขอบตัดนะครับของ รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับเป็นเนื้อฝาบาทลงยาแดงที่จำนวนการจัดสร้างเพียง 999 องค์เท่านั้นนะครับก็อยู่ในรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคล 78 ปีขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ